อ่ะศูนย์สองสองแปดสองสามสองสามเก้านะคะสวัสดีค่ะสายแรกว่าไงว่ามา ฮัลโหล คนคนที่ถามโปรงาดำนะคะแต่มีโปรห้าพันหนึ่งหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นเอ้ยเดี๋ยวห้าพันหนึ่งหมื่น หมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น บอกไปแล้วว่าไงคะคุณอะไรคะ อุ้ย
คุณตุลครับ
คุณตุล
ครับ
ฟังอยู่ที่ไหนคะคุณตุล
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีคุณดูเองเหรอ
ครับ
อ่ะเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สิบสี่เมษาครับ
พศค่ะ
ครับปีฉลู
พศค่ะ
สองห้าศูนย์สี่ครับวันจันทร์
เวลาเกิดนี่คุณเคยดูแล้วนี่
ยังครับยี่ยี่สิบเอ็ดครับ
เวลาคุณเกิดเวลาเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
สามทุ่มนะ
ครับ
คุณพูดมันเต็มถ้อยเต็มคำหน่อยคุณพูดกระท่อนกระแท่น
ไทยฟันปลอมครับ
อะไรนะ
ไทยฟันปลอมอยู่ครับ
อะไรพันคอนะ
ไทยฟันปลอมครับ
ใส่ฟันปลอม
ครับ
<laughs> ว่าอะไรพันคอ <laughs> หัวหาเรื่อง อ่าแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ใส่ฟันปลอมยังอยากดูดวงกับเขาอยู่อีกโอ้คุณนี่
ครับ
ยังอยากรู้อยากเห็นกับเขาอีกเนาะ
ก็อยากจะดูอ่ะ
สิบสี่เมษายน สองห้าศูนย์สี่
ครับ
เวลาสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ครับ
พูดสิบสี่พูดได้แต่บอกเวลาพูดไม่ชัดนะประหลาดว่าคุณฟังไม่ขึ้นนะคำค้านตกไป คิดว่าคุณเกิดวันอะไร
วันจันทร์ครับ
ไปเลยมันไม่ใช่วันของคุณละสิบสี่เมษายนสองห้าศูนย์สี่ นะ ปีฉลูถูกแต่นี่มันเป็นวันศุกร์ ไม่ตรง
ไม่ตรงครับ
ไม่ตรงอ่ะ ใครไปบอกคุณเกิดวันจันทร์นะคุณเข้าใจผิดแล้ว คือคุณเกิดวันจันทร์นะถูกแล้วแต่ว่าวันที่คุณไปแจ้งเกิดถือว่าผิด
อ๋อ
แล้วใครเป็นคนบอกคุณว่าคุณเกิดวันจันทร์
แม่ครับ
เออนั่นแหละแม่คุณศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเชื่อฟังแม่คุณ แต่คราวนี้วันที่สิบสี่นี่มันไม่ใช่วันจันทร์นะถ้าย้อนหลังปฏิทินไปย้อนหลังไปหกสิบสองปีเนี่ย เพราะตอนนี้คุณย่างหกสิบสอง
อ๋อ
หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองย้อนหลังไปหกสิบเอ็ดปีเนี่ยคุณไม่ใช่เกิดวันจันทร์คุณเกิดวันศุกร์ถ้าเกิดวันที่สิบสี่นะแต่แม่คุณบอกเกิดวันจันทร์ก็คือวันจันทร์แม่คุณอาจจะไปแจ้งเกิดช้า
ครับคนสมัยก่อนแบบ
บ้านไหนวะ เอ่อคุณอยู่นี่มันวันศุกร์แสดงแม่คุณไปแจ้งเกิดช้านี่น่าจะกี่วันเนี่ย นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
น่าจะเป็น
สี่วันน่ะ
ไปแล้วนะ
น่าจะสี่วันน่ะ
ครับ
แม่คุณต้องไปแจ้งเกิดช้าอาจจะมัวเคี้ยวหมากด้วยอาจจะมัว เลี้ยงน้องอยู่ แจ้งเกิดช้าสี่วันน่ะ
ลูกมีลูกสิบสองคนครับแม่
เออวันวันไม่ทำอะไรไงผลิตลูกกัน คุณน่าจะเกิดวันที่สิบนะถ้าบอกคุณเกิดวันจันทร์นะเดี๋ยวดูดูสิใช่ไม่ใช่ ถ้าคุณเกิดวันจันทร์คุณน่าจะเกิดวันที่สิบ
วันที่สิบ
เออไม่ใช่สิบสี่ แต่ถ้าเป็นเป็นตามบัตรประชาชนนั้นสิบสี่ก็คือไปแจ้งเกิดช้าแต่แม่คุณบอกวันจันทร์ก็คือวันจันทร์
ครับ
นะคะแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าไปอำเภอเมื่อไหร่
สมัยนั้นมันไม่นานๆถึงจะฝากพวกไอ้ผู้ใหญ่กำนันไป
อืม เออ น่าจะเป็นวันจันทร์ถ้าบอกว่าเป็นวันจันทร์ปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่วันที่สิบสี่ นะถ้าคุณไปดูดวงที่ไหนก็แล้วแต่ต้องบอกว่าเป็นวันที่สิบ นะต้องเป็นวันที่สิบ สิบเมษาสองพันสองห้าศูนย์สี่สองห้าสองพันห้าร้อยสี่ นะคะถ้าเวลาสามทุ่มจริงนะ
ครับครับ
ตัวคุณนี่ก็ระวังต่อมลูกหมากโตถ้าคุณเกิดวันจันทร์นะเอาไปว่าตีเล่นปีคุณเลยระวังต่อมลูกหมากโต
ครับ
เป็นยัง
ครับ
ครับนี่คือเป็นแล้วใช่ไหม
ยังครับ
แล้วมารับครับทำไมเล่า เออ ไม่เป็นแล้วมาครับครับครับอยู่นั่นแหละ ถ้าต่อมลูกหมากไม่โตก็แสดงคุณต้องมีปัญหาตั้งแต่ท้องไปถึงเข่า อันนี้ไล่ปีนะ
ครับแต่ว่าตรงข่าวว่าเป็นครับ
อันนี้ ไอ้นี่ไอ้นี่เราทายกันขำๆนะว่าคุณเป็นคนสัมภเวสีเล่ร่อนไม่วันวันเดือนปีเกิดไม่แน่นอน วันที่เกิดไม่แน่นอนแต่เดือนเกิดนี่แน่นอนถูกไหมเดือนเมษาถูกไหม
ครับ
เอาเป็นว่าตีดูพศคุณดูพศคุณก็คือดวงคุณนี่ก็คือพูดง่ายๆมันจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากให้ระวังนะถ้าคุณใช้งานเยอะ แต่ดูเออ
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ใช้งานไม่ค่อยไหวแล้วครับ
โอ้อายุขนาดนี้แล้ว ถ้าคุณดูแลตัวเองมันก็ไหวอยู่นะแสดงคุณไม่ดูแลตัวเอง
ครับ
ถ้าไม่ใช่ต่อมลูกหมากก็ตั้งแต่ท้องไปถึงเข่าให้ระวัง และตอนนี้ดูแล้วเนี่ยหนึ่งเงินเก็บคุณมีนะ เงินเก็บคุณมีแต่ว่ารายรายรับคุณเนี่ยมัน ไม่ค่อยโอเค ที่โทรมาเนี่ยถ้าอันนี้ติดูดวงวันจันทร์นะ
ครับ
ดูแบบขำๆนะเพราะว่าวันวันสถิตคุณไม่แน่นอน แล้วคุณก็มีวิธีหาเงินแบบพลิกแพง คุณได้เงินมาแบบพลิกแพงจากผู้หญิงอะที่ดูมีอายุหน่อยส่วนมากนะ แม่คุณป่วยแม่คุณน่าจะไม่อยู่ละมั้งมีพี่สาวมีอะไรไหม
พี่สาว
ป่วยยัง
พี่สาวผมเสียไปแล้วหนึ่งคนครับ
เหลือกี่คน
เหลือพี่สาวอีกสองคนครับ
ป่วยไหมป่วยไหม
ก็
ปวดเข่าเหมือนกันไหม
ไม่ไม่ ไม่ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ป่วยครับเขาดีอยู่ครับ
เดี๋ยวไปถามเขาซิเขาปวดบ้างไหมเขาตั้งแต่ท้องไปถึงเข่าเขามีปัญหาไปตรวจร่างกายดูบ้างหรือยัง ถ้าป่วยก็เจอหมอดีนี่คือการดูดวงแบบไม่รู้วันที่เกิดที่แน่นอนคุณรู้ไหมมันก็เลยฆ่าคุณไม่สนัด
ครับ
ถามว่าตัวคุณนับถือเจ้าแม่กวนอิมไหมถามหน่อยคุณคุณตุล
ตัวผมอะครับ
ตัวคุณน่ะอันนี้มันดวงคุณเนี่ยก็ต้องถามคุณดิ
ผมนับถือทั้งหมดเลยครับ
อย่าตอบ infinity เพราะว่าดวงนี้ดวงนี้เจ้าแม่กวนอิมถ้าคุณเกิดวันจันทร์จริงนะ ดวงนี้คือดวงเจ้าแม่กวนอิมคุณนะต้องนับถือเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
ดูดวงเนี้ยมันต้องเกี่ยวพันหรือลูกคุณลูกคนแรกแต่คุณเป็นคนหน้าเด็กจริงปะ คุณหน้าเด็กไหมแก่ช้าไหมสังเกตดูตัวเองแก่ช้าไหม
ก็ ก็บางคนเขาว่าไม่ค่อยแก่
เออคือข้อดีของคุณที่แก่ช้าตอนนี้การเงินของคุณเงินเก็บคุณมีอยู่ มันมาจากบุญกุศลที่คุณสร้างแต่รายได้ของคุณเนี่ยถึงแม้คุณจะมีรายจ่ายบ้างหรือมันไม่ตอบโจทย์บ้างแต่เงินคุณก็ยังเหลืออยู่เพราะคุณคุณคุณแอบเก็บเงินเนี่ย หรือหรือหรือเมียคุณมีเงินก็ได้เมียคุณ เมียคุณตัวคุณก็เจ้าแม่กวนอิมหมดเลย นะไม่เจ้าแม่กวนอิมก็มีหลวงปู่ทวดอยู่ หลวงปู่ทวดแต่ที่ชนตัวเลยทั้งเมียทั้งเมียคุณนี่จะชนหลวงปู่ทวดแต่ตัวคุณนี่ชนเจ้าแม่กวนอิมเต็มเต็ม
อืมครับ
ตัวคุณจะเป็นแบบนี้เหนื่อยนะคุณเนี่ย ถ้ามีเพื่อนก็เหนื่อยกับเพื่อนนะเพื่อนฝูงพาให้เหนื่อย เหนื่อยกับเมียก็เหนื่อยหรือเมียเหนื่อยกับคุณก็ไม่รู้นะ
ครับ
ดวงนี่ดวงนี่เอ่อทำธุรกิจคุณนี่คิดแต่เรื่องความก้าวหน้าคิดแต่เรื่องอนาคตคุณนะในหัวคุณนะ
ใช่ครับ
คิดแต่เรื่องอนาคต คิดแม่งอยู่นั่นแหละ อนาคตจะเป็นยังไงมันจะมีปัญหาไหม ต่อจากนี้ไปมันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างก็คิดมันแต่อย่างเงี้ยคุณเนี่ยคิดตลอดตัวคุณนะแต่ถามว่าดวงเมียคุณเนี่ย
ครับ
ดวงคุณนี่เป็นที่ปรึกษาได้ไหมได้ดวงเมียคุณเป็นที่ปรึกษาได้ไหมได้ ขายเสื้อผ้าได้ขายผลไม้ได้ขายของได้ขายอาหารได้ คุณนี่ อย่างหนึ่งนะ เกิดมานี่ทำให้คุณมีส่วนใครพ่อไหมคุณตุล อันนี้เรามาสอบดวงกันหน่อยสิคุณมีส่วนใครพ่อไหมถามนี้
ยังไม่เสี่ยง
เฮ้ยคุณเอาคนอื่นมาคุยแข่งกันตีสิ
ครับครับ
มีส่วนใครพ่อไหม
ขายครับ
คิดว่าตัวเองเกิดมาแล้วทำให้ชีวิตความเป็นอยู่พ่อแม่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
เออนั่นแหละคืออภิชาตบุตร <laughs> สามารถไปทำมาหากินได้ทุกหนทุกแห่งนะคุณนะ
ครับ
นะเวลาเวลามีเมียนี่คุณเคยเบิ้ลสองไหมนี่คุณเราคุยกันสองคนนะคนอื่นไม่เกี่ยวถามจริง
เบิ้ลสอง
เบิ้ลนะเบิ้ลสองครั้งเคยทำไหม
จำความได้มันน่าจะมีไม่เกินสามครั้ง
เกินสองอ่ะเกินสองขึ้นไปคุณเอาเบิ้ลคุณชอบเบิ้ล
ไม่ไม่มีไม่มีเกินไม่มีเกินสองเลยครับไม่ไหวอะครับ
ดูจริงๆมันคุณเอาเบิ้ลนะคนที่ชอบเอาเบิ้ลสองครั้งขึ้นเนี่ยไม่เคยเอาครั้งเดียวอ่ะ
ครับ
ครับนี่เคยทำใช่ไหม
ไม่ผมเคยประมาณสามครั้งครับตั้งแต่ได้กับแฟนมาครับ
เอาครั้งเดียวนะคือไม่เอาครั้งเดียวไม่เอานะคุณต้องเอาเบิ้ล
ก็เบิ้ลอะไรเบิ้ลก็คือสองครั้งอะครับ
ใช่ถูกต้องคุณต้องเบิ้ล ไม่มีคำครั้งเดียวคุณต้องเอาเบิ้ล
ผมจำได้ตั้งตกกี่ปีแล้วเนี่ยมา
แต่คุณก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรมากมายหรอกไอ้นั่นคุณน่ะธรรมดาธรรมดา
ครับ
<laughs>
ตอนนี้นิดเดียวด้วย
ไม่มันหนังมันเยอะ
อ่าครับ
นะ อันนี้เราดูกันนะการเงินคุณแอบซ่อนนะคือคุณคือคุณมีเงินเก็บไหมมีเป็นคนเก็บเงินไหมมีเก็บเงินไว้เยอะด้วย อาจตั้งแต่ตั้งแต่มาจากแม่อาจจากอะไรอะไรก็แล้วแต่ในผู้กำกับมาจากเชียงใหม่บอกว่าได้แล้วส้มโอ นะคะคุณเงินเนี่ยแม่ไม่แน่นะแม่คุณก่อนเสียชีวิตเนี่ยน่าจะทิ้งเงินไว้คุณนะอะไรที่มันเป็นเงินน่าจะเป็นเงินสดนั่นแหละ
แม่ยังอยู่ครับ
ฮะแม่คุณยังไม่ตายเหรอ
ครับแปดสิบกว่าแล้วครับเกือบเก้าสิบ
เออระวังแม่คุณป่วยงั้นน่ะเราก็นึกแม่คุณตายแล้ว <laughs> โทษที
ตอนที่เขาแม่เขาว่า ฟัง ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับ
เออก็นี่ระวังแม่คุณป่วย นะ
ครับ
ระวังแม่คุณป่วยด้วย คุณจะถามอะไรเพราะเพราะว่ามันหนึ่งวันเกิดคุณไม่ชัวร์เนี่ยติก็ไม่อยากจะมั่วมาก
อืม
เราวันเกิดเราไม่ตรงกันไงเข้าใจป่ะ
อยากอยากจะถามว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่นี่มัน ที่ว่าผลประโยชน์ที่จะได้มันจะสำเร็จไหม
คุณทำอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะครับ
คุณเป็นนายหน้าที่ดินได้ ได้ทำไมจะไม่ได้ตุลานะคุณรอดูสิ
ตุลานี่นะ
เออ การเงินคุณได้นี่ตกลงกันไว้กี่ล้านกี่แสนล่ะ
ตกลงกันไว้หนึ่งล้าน ที่เขาจะให้
เหรอเขาจะให้คุณหนึ่งล้าน
ครับ
คนที่มาซื้อเนี่ย ผู้หญิงไหมผู้หญิงนะ
คนที่มาซื้อแบบเขา มาซื้อหลายคนนะครับ
เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ก็มีผู้หญิง
ไม่ผู้หญิงก็ดูเด็กหน่อยไม่งั้นก็เป็นเด็กดูดีดูดูเด็กหน่อย มีสองแบบนะ
ครับส่วนมากส่วนมาก
คือคนที่มาซื้อนี่น่าจะชอบทำบุญนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบทำบุญ
ครับ
คน เขาจะตกลงคุณหนึ่งล้านเขาขายเท่าไหร่ที่คุณไปขายที่ดินเท่าไหร่
ขายที่ดินทั้งมันแบ่งเป็นหลายแปลงแปลงกันสองสามล้านอะไรแบบนี้
อืมสี่ล้านไหมที่ตกลงกันไว้นะสี่ล้านป่ะ
โอ้ของเก้าอะ
สี่หรือเจ็ด
ประมาณประมาณสามล้านแล้วเขาไม่ประมาณหนึ่งล้านนะแต่ว่ามันยังไม่ได้ไม่หมด
แต่มองสี่ล้านเองนะที่มองเนี่ย
ครับ
คุณนี่ได้เมียดีนะเมียอุปถัมภ์นะคุณนะสบายโคตรเลยว่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
หนึ่งอุปถัมภ์ตัวเองสองเมียอุปถัมภ์ด้วย
ครับเมียดีมากครับ
เมียดีเป็นโอ้ก็คุยกันรู้เรื่องนี่เมียเป็นที่ปรึกษาด้วย
ครับแต่ว่าเขาขี้หึงไปหน่อย
นะ อันนี้ต้องดูดวงเขา
ครับ
โอ้ยคุณคุณเป็นคนแบบนี้มันก็ต้องหึงเป็นเรื่องธรรมดาหน้าตาคุณก็ดีปากคุณก็พูดแต่เรื่องแต่เรื่องแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมอะ แต่ใจอะ
มีมั่งครับ
เออ ใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนใจร้อนนะปากพูดดีหรอกแต่ใจร้อน
ครับ
ใจมีแต่ครอบครัว คุณน่ะมีแต่ญาติพี่น้องมีแต่ครอบครัวใจคุณนะ ถ้าวันนี้เป็นวันเกิดคุณนะนี่ไงติไม่ไม่สามารถฆ่าคุณได้เต็มร้อยเพราะว่าวันเกิดก็ไม่ตรงกับฉัน
ครับ
เกิดใส่ใส่ไปแล้วก็ไม่ไม่ใช่วันเกิดผีผ่าแต่ไหนก็ไม่รู้ แต่ดวงคุณนี่เดินทางไปไหนมันก็มีคนมารักมาชอบตลอดนะคุณตุลคุณเนี่ยรู้ป่ะ
ครับ อ่าครับ
แล้วผู้หญิงที่มารักมาชอบคุณนี่ส่วนมากไปติดต่อเรื่องที่เรื่องทางกันทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
เออ เจ้าชู้นะคนที่มาชอบคุณเนี่ยคุณรู้ป่ะ
ที่มาชอบผมไม่เจ้า
เออเจ้าชู้ผู้หญิงเจ้าชู้ กล้าด้วยนักเลงด้วย
ที่คนที่มาชอบอยู่
เออกล้านักเลง แต่เมียคุณน่ะเรียบร้อยเมียคุณน่ะเรียบร้อย
อ่า
บทจะเงียบก็เงียบบทจะหวานก็หวานนะเมียคุณเนี่ย
อ่าครับ
เมียมีเมียเหมือนเพื่อนมีเพื่อนไม่เหมือนเมีย
อ่าแต่ว่าเขาขี้ห่วงเยอะเหมือน
อืมพูดต่อหน้าเมียก็ต้องพูดเรียบร้อยหน่อย เพราะเมียฟังอยู่ด้วย
นี่ก็เมียก็นั่งฟัง
ก็นั่นน่ะดินี่นี่ต่อหน้าเมียนะต้องเสแสร้งกันหน่อยนะ <laughs>
<laughs>
เอาจะถามอะไรบ้างมาถ้าเรื่องที่ทางนะแต่บอกเป็นเดือนเออเป็นเดือนตุลานะติว่าโอเคนะ
เป็นตุลาใช่ไหมครับ
อ่าที่บอกไปเป็นนายหน้าเกี่ยวกับที่ทางเนี่ย นะมันเกี่ยวกับที่ทางแล้วดูดวงได้ว่ะ
ครับครับ
นะคะ
แล้ว เกี่ยวกับ ลาภตรงลาภลอยอะไรมีไหม
ลาภก็นี่ไงเทียบเพศตรงข้ามไง
เอาเพศตรงข้ามครับ
เมียคุณนะได้เงินน่ะไม่ใช่ตัวคุณได้เงินตัวคุณก็เงินคุณก็เหมือนเงินเมียคุณเนี่ย
ครับ
คุณรู้ป่ะ
ในกระเป๋าเดียวกันอยู่ครับ
เพราะอยู่ด้วยกันเนี่ยเงินกระเป๋าเดียวกันเงินคุณก็เหมือนเมียคุณ
ครับ
แล้วเมียคุณน่าทางจะเป็นคนเก็บเงินด้วยนะ คุณให้เมียคุณเก็บเงินนะ
ครับ
อืม แต่เงินคุณก็เหมือนเงินเมียคุณเมียเงินเมียคุณก็เหมือนเงินคุณแต่ว่าคนที่เก็บเงินคือเมียคุณ
ครับ
ถามว่าเก็บอยู่ไหมอยู่นะ ก็นี่ไงบั้นปลายก็อุปถัมภ์เมียก็อุปถัมภ์ตัวเองอุปถัมภ์ตัวเองเมียอุปถัมภ์ด้วยถ้ามีลูกนะลูกคนที่สองก็ดีคนที่หนึ่งก็ดีคนที่สองก็ดี
แต่คนที่สามนะ
คนที่สามเหรอคนที่สามนี่มันมันค่อนข้างจะแรงนะ สังเกตดูดิ มันแรงนะสังเกตไหมกว้างนะ คนที่สามนี่มีแนวโน้มที่จะต้องไปต่างพื้นที่อาจจะดวงเดินทางคนที่สามนะคนคนแรกก็ดวงเดินทางเหมือนกันแต่จริงๆนะดูดวงคนที่สามเนี่ยเหมือนว่ามันจะดื้อหน่อยดื้อ เอาเรื่อง นักเลง
เออผู้หญิงนะ
ผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายใช่ไหมหรือผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
เออผู้หญิงนิสัยเหมือนผู้ชาย ตัวเป็นหญิงแต่มันทำเป็นผู้ชายไม่เห็นเหรอพูดจาพ่อซะที่ไหนอ่ะ
อ่าครับ
คนแรกโอเคนะคนที่สองก็โอเค คนที่สามเนี่ยมันแรง
อืมหัวร้อน
แรง นะหัวร้อนนักเลงพูดจาไม่เพราะ ไม่ชอบคำสั่งอย่าบ่นให้มันฟังมาก บ่นไม่เอา เนี่ยแต่ด้านดวงมันคนที่สามมันจะได้ที่ได้ทางวะ นะดูดู
ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
เออ เออ
แบ่งให้ไปแล้ว
จริงๆเนี่ยจริงๆนะได้ทุกคนนะ ดูลูกเนี่ยได้ทุกคนที่มองเห็นเนี่ยนะ ตั้งแต่คนที่สองคนคนที่หนึ่งคนที่สองก็ได้นะแต่ว่าคนที่สองเนี่ยมีเฮ
มีเฮ
มีเฮ
เป็นตัวดำๆเนี่ยมีเฮแน่มองเดือน
เออเขามีคนมารักหรือเปล่าเขามีแฟนป่ะ
เขาก็แฟนเขาก็มีมั่งไม่มีมั่งอ่ะ
เออตอนนี้เหมือนมีคนมารักนะในที่ทำงานเขาอะ
อ่าอ่า